สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการดึงราคาเหรียญเกม Cryptomines นะครับ จากเว็บไซต์ Coinmarketcap นะครับ การดึงข้อมูลผ่าน API นะครับ เป็นไทยบาทนะครับ หรือทุกท่านสามารถประยุกต์เป็น USDT หรือเหรียญอื่นๆได้นะครับ ซึ่งการดึงข้อมูลนะครับ จะดึงทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ ผ่านการรันคำสั่ง auto นะครับ ที่เราได้เซตค่าไว้นะครับสองสิ่งหลักๆนะครับ ที่เพื่อนๆต้องมีในการทำครั้งนี้ก็คือ 1 นะครับ ให้เพื่อนๆสร้างตัว Google Sheet ขึ้นมานะครับ หรือบางท่านอาจจะสะดวกเป็นเซลล์ก็ได้นะครับ อันดับที่ 2 นะครับ ก็คือตัวบัญชี Coinmarketcap นะครับนำมาใช้สำหรับการ get API key นะครับ ให้สามารถใช้งานได้ครับ มาดูขั้นตอนการทำนะครับ อันดับแรกให้เพื่อนๆสร้างหน้าชีตนะครับ เพิ่มมาอีกหน้าหนึ่งครับ เป็น 2 หน้านะครับ คือหน้าหนึ่งเอาไว้ใช้สำหรับการทำตารางคำนวณนะครับ เช่นคำนวณราคาเหรียญอะไรพวกนี้นะครับ หน้าที่ 2 เอาไว้ใช้สำหรับ feed ข้อมูล API ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้ไปที่ส่วนขยายนะครับ เลือกส่วนเสริม เลือกดาวน์โหลดเสริมนะครับ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเรียงตามนี้เลยนะ จากนั้นรอสักครู่ครับ มาดูตรงแว่นขยายนะครับ ค้นหาคำว่า API นะครับ Connector นะจากนั้นคลิกเพื่อเลือกนะครับ กดอันแรกนะครับ ที่เป็นสีฟ้าๆอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับกดติดตั้งนะครับ เขาก็จะให้เราติดตั้งนะครับ ในที่นี้ผมติดตั้งมาแล้วครับ ต่อไปนะครับ หลังจากติดตั้งมาแล้ว ให้เพื่อนๆไปที่ส่วนขยายครับ จากนั้นรอโหลดสักครู่หนึ่งจะมีคำว่า API Connector ขึ้นมาอยู่ข้างล่างครับ ให้ทุกท่านนะครับกด Open ขึ้นมา จากนั้นกด Add New นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ หลังจากที่ยืนยันอีเมลเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำก็คือมาที่หน้า Overview ครับ จากนั้นมาที่ตรง API Key นะครับ กด Copy ตรงนี้นะครับ เพื่อนำไปใช้ในการดึงข้อมูลนะครับ หลังจากที่เราได้ API Key มาแล้วครับ ให้มาที่หน้า Google Sheet นะครับ จากนั้นมาที่ header นะครับกดเพิ่มนะครับ asset นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้สามารถกด copy ได้ง่าย ๆนะครับ ข้างๆนะครับ ใส่ application ทับ json นะครับ ก็ตรงนี้ครับคำว่า value เนี่ย ให้เพื่อนๆวาง API key นะครับ ที่เพื่อนๆได้ก๊อปมา หลังจากนั้นนะครับ ให้ก๊อปคำนี้มาใส่นะครับปึ๊บ จากนั้นนะครับ ตรงในส่วน header ของเราก็เสร็จแล้ว ต่อไปมาดูตรง API URL path นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาที่ Google Doc ที่ผมได้รวมคำไว้นะครับ ให้เพื่อนๆสามารถ copy ไปใช้งานได้ง่าย ๆนะครับ กดคลิกตรงนี้นะครับ แล้วกด Copy ขึ้นมาครับ จากนั้นกด Ctrl V วางนะครับแล้วก็จะได้แล้วกันมาครับ ต่อไปนะครับ ข้างบนเราเสร็จแล้วมาดูข้างล่างครับ ตรง Output Setting นะครับ คือตั้งค่าว่าให้ข้อมูลที่ได้มาแสดงผลที่ชีตไหนนะครับ ในที่นี้ผมได้สร้างมา 2 ชีตนะครับ ก็จะมาวางที่ชีต2นะครับ ก็กดเลือก sell นะครับ ก็กด set current นะครับจากเราตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็กด save ก็ลองกด run ได้เลยครับทีนี้ข้อมูลนะครับก็ ดึงออกมาแล้วนะครับ สังเกตว่าจะมีราคาเหรียญด้วยอะไรนะครับ หลังจากที่เราได้ feed ข้อมูลมาแล้วนะครับ เราก็จะมาทำให้มันดึงข้อมูลใหม่นะครับ ทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ไปที่ manage request นะครับ จากนั้นมาที่ อันนี้ครับ กด add new นะครับ แล้วก็เลือก request ชื่อ request ที่เราสร้างนะครับ แล้วก็เลือกทุก every ทุกชั่วโมงนะครับ แล้วก็เลือกทุกชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ กด save นะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้ข้อมูลมาใช้งานนะครับ มันก็จะ refresh ทุกๆ 1 ชั่วโมงครับ หรือบางท่านอยากรู้เวลาที่มัน refresh ล่าสุดนะครับ ให้เก็บเป็น log ข้อมูลไว้ครับ ก็สามารถติ๊กถูกได้นะครับ โอเค หลังจาก นั้นนะครับก็มาดึงข้อมูลไปใช้งานนะครับ ก็จะดึงข้อมูลนี้ครับ data code นะครับ chb price นะครับ เข้ามาใช้งานอันนี้นะครับ ถ้าใส่สูตรนะครับ ดึงข้อมูลตรงนี้ นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมหรือถ้าอยากได้ ราคาปัจจุบันนะครับ ก็สามารถกดที่ส่วนขยาย กด API Connector แล้วกด Refresh All Now นะครับ มันก็จะอัปเดตราคาให้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องรอนะครับ